บ้าไปแล้ว สิบแปด รอบบินที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆครับ จะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างกับเครื่องตัวนี้ ปกติแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีราคาขายอยู่ประมาณสัก ห้าพัน บาทโดยประมาณ แต่ถ้าหากว่าเราซื้อแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจรายเดือนเนี่ยเขาก็จะให้เครื่องตัวนี้ฟรีนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าหากเราสั่งแพ็กเกจที่เป็นลักษณะเหมือน standard package ตัวนี้จะต้องสั่งทั้งหมด สิบสอง รอบบินนะครับ ถ้าสั่งต่ำกว่านั้นเนี่ยจะโดนค่าเครื่องบวกเข้าไปด้วย ฉะนั้นอันนี้ต้องสำคัญมากนะครับว่าท่านจะต้องรู้ว่าเฮ้ย สิบสอง เดือนหรือ สิบสอง รอบบินเนี่ยเราสามารถที่จะ สั่งสินค้าเนี่ยได้ต่อเนื่องหรือไม่ แต่มันก็มีข้อยกเว้นครับ ก็คือสามารถเว้นระยะได้สองครั้ง อ่าพอเว้นระยะครั้งแรกก็ต้องกลับมาสั่งใหม่ เว้นระยะครั้งที่สองก็กลับมาสั่งใหม่ให้ครบ สิบสอง รอบบิน ซึ่งผมคิดว่ามันก็แฟร์ดีสำหรับการได้เครื่องมา แล้วก็เรารับประทานกาแฟโดยที่อยู่ในขอบเขตที่เขาต้องการอยู่แล้ว ก็คือประมาณสัก สาม กล่องต่อหนึ่งเดือน สำหรับตัวรสชาติก็ค่อนข้างมีความหลากหลายนะครับ โกโก้ กาแฟชา มีครบหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ในแบบที่ตัวเองต้องการ ส่วนกาแฟเนี่ยไม่เลือกหลายแบบมาก แต่ว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทาง Starbucks กับทาง Dolce Gusto เนี่ยทำร่วมกัน มันก็จะมีกาแฟของ Starbucks เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ากาแฟของ Starbucks จะมีราคาที่แพงกว่า รวมถึงตัวแคปซูลที่น้อยกว่า มีอยู่แค่ สิบสอง แคปซูลเท่านั้นเอง ถ้าเทียบราคาของตัว Starbucks นะครับ ก็ตีซะว่า สามร้อย แล้วกัน มีทั้งหมด สิบสอง แคปซูลนะครับ ก็ตกแคปซูลละ ยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าเป็นกาแฟดำของเขาเลยนะ เอาเทียบกาแฟดำแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตัว เอสเปรสโซ่อินเทนโซของเขานะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ บาท แต่อันนี้จะมีทั้งหมด สิบหก แคปซูล ซึ่ง สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย หารด้วย สิบหก แคปซูล ก็จะอยู่ที่แคปซูลละ สิบห้า บาท หรือ หนึ่ง drink เนี่ยในราคาแค่ สิบห้า บาทเท่านั้น อันนี้ผมว่าผมรับได้ในระยะยาวนะครับ แต่ถ้าเทียบเรื่องของรสชาติกับอีกยี่ห้อหนึ่งอย่าง Nespresso เนี่ยผมมองว่าตัวนั้นก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นมากกว่า ผมชอบมากกว่า แต่ด้วยความ ความร้อนแรงของตัวราคาค่อนข้างแพงหน่อย ผมว่าแบบนี้ผมก็กินได้ และกินได้ทั้งวันด้วย <laughs> คือผมเน้นปริมาณ รสชาติเนี่ยเป็นเรื่องรองแล้วล่ะสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับ ผมสั่งครั้งแรกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี สิบแปด ตอนนั้นเนี่ยตัวแพ็กเกจที่ซื้อนะครับ ก็จะมีพวกกาแฟในรูปแบบต่างๆ แล้วเขาก็ให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ติดมาด้วย ซึ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ผมสั่งมาทั้งหมดตอนนี้ก็ สิบ สิบเจ็ด สิบแปด รอบประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เข้าสู่ Royalty Program ขั้นที่สองแล้ว ก็อยากพาเพื่อนๆไปดูหน่อยว่า การที่เราอยู่กับเขาหรือสั่งนานๆเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ จากแพ็กเกจตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่าในขั้นแรกเนี่ยจะได้รับส่วนลดประมาณสัก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆมันมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะของผมอ่ะในครบ สิบสอง รอบบินเนี่ยก็จะได้ตัวเขาเรียก gift box อ่ะเป็นพวกสินค้านำเข้า Exclusive จาก Nestle ซึ่งสิ่งที่ผมได้มาจริงๆนะมันก็จะเป็นพวกแครกเกอร์ธัญพืชอัดแท่งอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำโซดา น้ำแร่แล้วก็มี thank you card นิดๆหน่อยๆแล้วก็มีแพ็กเกจกล่องที่ดูสวยงามแต่จริงๆมันก็ก็ก็เป็น thank you จริงๆนะครับไม่ไม่ได้รู้สึกประทับใจอะไรแต่จริงๆที่ได้มาล่าสุดแล้วจนต้องทำคลิปนี้ก็คือ สิบแปด รอบบิน ซึ่งผมได้ตัวการ์ดของตัวปตทหรือ พี ที โอ อาร์ ซึ่งสามารถใช้ตัวการ์ดเนี่ยซึ่งมีเงินอยู่ประมาณห้าร้อยบาท ตัวนี้ผมได้ฟรีนะ ก็เหมือนกับที่ซื้อมาทั้งหมดเขาให้คืนมา ห้าร้อย บาทนั่นแหละ ก็สามารถไปซื้อสินค้าที่ พี ที โอ อาร์ ได้เป็นเป็นบัตรเลยนะ เป็นบัตรเลย ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะ สวยด้วยนะครับ เดี๋ยวใช้เสร็จก็คงวางไว้เฉยแหละ <laughs> ก็คงไม่ได้เติมอะไรต่อ ส่วนถ้าเกิดเป็น ยี่สิบสี่ รอบบินนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ตัวเครื่องชงกาแฟเครื่องใหม่นะซึ่งก็อีกไม่นานแหละประมาณสักหกครั้งเจ็ดครั้งหกเดือนเจ็ดเดือนผมก็จะได้ตัวนี้ละ ถ้าพูดถึงในมุมรสชาตินะ เอาตามตรงที่ผมไปกินไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่อเมซอน อินทนิน ออคาเฟ่ตัว Dolce Gusto นะครับ หรือจะเป็น Nespresso ซึ่งไปแอบกินตามงานต่างๆเนี่ย ผมประทับใจรสชาติของ Nespresso มากกว่า มันมีความเข้มข้น มีความละมุน มีความหลากหลายอะในความรู้สึกมันมันมีความลึกของทั้งกลิ่น แล้วก็ก็รสชาติอยู่ ติดปลายลิ้น ติดปลายโคน โอ้โห มัน damage มันรุนแรงมากครับเพื่อนๆครับ เพียงแต่ว่าราคาต่อแคปซูลก็สูงด้วย ไม่ธรรมดามากๆเลย ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีเงินสด <laughs> เยอะหน่อยอะไรเงี้ยสำสำหรับผมเนี่ย drop รสชาติลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับราคาต่อแคปซูลและระยะยาวเนี่ย ผมว่าเออ ตัวนี้ยังตอบโจทย์ผมมากกว่า ถ้าเทียบกับตัวคาเฟ่อเมซอนเนี่ยผมว่าเทียบกันยากนะ เพราะว่าผมไปคาเฟ่อเมซอนผมไม่เคยคิดจะทานแบบตัวเอสเปรสโซ่ร้อนอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะสั่งพวกคาปูเย็นหวานน้อยแล้วก็ใส่บุกอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเทียบเฉพาะรสชาติกาแฟนี่ดีกว่าอยู่แล้วครับ ในขณะที่ถ้าหากไปเทียบกับอินทนิน อินทนินจะมีความ เพราะความลึกความเข้มข้นของมันอยู่ผมชอบอินทนิลนะแต่ด้วยราคาก็อีกนั่นแหละก็ก็แรงเกินไป นะครับพอมาดูตัวเนี้ยราคามันสิบห้าบาทต่อต่อแก้วเนี่ยต่อต่อช็อตหนึ่งเนี่ยมันกินได้แล้วบางทีผมแบบ เบิ้ลไปด้วยนะครับเขาบอกให้ขีดเดียวนะผมใส่สองขีดอย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็กินได้ นะครับและยาวด้วยวันหนึ่งก็สี่แคปซูลสามแคปซูลเลยก็ว่ากันไปหมด สามกล่องหมดแน่นอนกินคนเดียว <laughs> กินเกือบทุกวันเนี่ย ฉะนั้นตัวที่คุ้มค่าที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆมากที่สุดส่วน พูดถึงเรื่องปัญหามันดีกว่าสำหรับเครื่องตัวนี้เอาตรงนะเท่าที่ผมชงมาทั้งหมด สิบแปดรอบบินหรือปี หนึ่งปีกับอีกหกเดือนเนี่ย ไม่มีปัญหางอแงเลยกดปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บเนี่ยตลอดนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมชอบมากแต่ใครมีปัญหาเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ปัญหาอีกเรื่องนึงที่ผมพบก็คือเป็นปัญหาเรื่องการบริการซึ่งตรงนี้ผมแนะนำให้กับทาง เพจของตัว Dolce Gusto ไปละ นะครับก็คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละสำหรับตัวกาแฟ พอเราสั่งไปแล้วนะครับแล้วก็รอนานมากไม่มาส่งสักทีเราก็กระวนกระวายใจเพราะมันตัดเงินไปแล้วคือใช้ระบบการตัดบัตรเครดิตทุกๆเดือน ทีนี้ผมก็รู้สึกในใจเอ๊ะมันต้องมีอะไรผิดพลาดก็เลยล็อกอินเข้าไปดูในระบบปรากฏว่า ตัวระบบบอกว่าของหรือสินค้าชิ้นนี้ไม่มี มันก็เลยเกิดการเขาเรียกนะ pending ไว้คือเงินจ่ายแล้วนะไม่คืนเงินแต่ไม่ส่งของ <laughs> ผมก็เลยแจ้งไปว่าเออมันมันเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกว่าอ๋อของมันหมดก็คือต้องแจ้งว่าจะเปลี่ยนเป็นรสชาติอะไรกับเขาได้เลยเขาจะได้ส่งให้ใหม่ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องข้อเสียหรือข้อติข้อหนึ่งซึ่งอยากให้รับการแก้ไขนะครับก็คือโทรมาบอกลูกค้าหน่อยนะครับหรือแจ้งทางไหนก็ได้ให้ลูกค้าทราบว่าเฮ้ยตอนนี้ของหมดนะไม่สามารถส่งได้กรุณาสั่งเปลี่ยนรสชาติใหม่ได้ไหมซึ่งเอาตรงถ้าเกิดผมไม่ได้ล็อกอินเข้าไปดูในระบบเนี่ย ผมจะโดนตัดเงินไปอีกเรื่อยๆโดยที่ผมไม่ได้ของหรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะ ฉะนั้นตรงนี้ผมฝากให้เขาแก้ไขแล้วแล้วก็คงจะได้รับการแก้ไขแล้วล่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่จะอยู่กับตัว Dolce Gusto อีกนานเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะว่าอีกประมาณหกเดือนผมก็จะได้เครื่องใหม่อ่าแล้วก็มีส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆรอบบินเจ็ดร้อยเนี่ยเหลือเจ็ดสิบบาท อ่าลดเจ็ดร้อยลดไปเจ็ดสิบ แปดร้อยลดไปแปดสิบบาทซึ่งตัวเนี้ยจะทำให้ราคาต่อแคปซูลเนี่ยถูกลงด้วยแล้วก็รสชาติเนี่ยสามารถพึ่งพาได้ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ตัดสินใจอยากจะลองตัวตัว Dolce Gusto เนี่ยก็อยากให้ลองไปชิมรสชาติดูก่อนสำหรับผมเนี่ยรสชาติเนี่ยมัน เลเวลมันมีความต่างกันก็จริงแต่ว่าผมรับได้ ในขณะที่ราคาเนี่ยถือว่าน่าคบเลยทีเดียว ก็ฝากเพื่อนๆด้วยสำหรับคนที่ลงแพ็กเกจยาวๆเนี่ยมีอยู่แค่ข้อเดียวนะครับอย่าลืมก็คือต้องสั่งทั้งหมดเจ็ดร้อยสิบบาทสิบสองรอบบินและถ้าหากรอบบินไหนเอ้ยบอกของยังเยอะอยู่เว้นได้ นะรอไปก่อน พอรอบบิลใหม่ค่อยสั่งใหม่ก็ได้เช่นกันอ้อมีข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็คือหลาย ๆ ครั้งที่ทางตัว Dolce Gusto ทาง Facebook Fanpage เนี่ยจัดโปรโมชั่นแถมแก้ว แก้วมักบ้างแก้วใสแก้วสวย ๆ อะไรเงี้ยสั่ง สาม กล่องขึ้นไปได้แถมซึ่งโดยปกติแล้ว ถ้าคนที่อยู่ในแพ็กเกจเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ฉะนั้นผมมี เคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยกดหยุดเลย คือรอบนั้นไม่ต้องสั่งตัวแพ็กเกจกดหยุดเลยนะมันกดหยุดได้นะ หลังจากนั้นก็ไปสั่งตัวแพ็กเกจปกติ อาจจะไม่ได้ส่วนลดแต่ได้แก้ว คุ้มไหมล่ะ ผมว่ามันก็อาจจะคุ้มก็ได้นะ เพราะว่าของที่เป็นพรีเมียมเซตบางอย่างเนี่ยมันก็หาซื้อไม่ได้ ถูกไหมล่ะ ดังนั้นก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับการจัดการโปรแกรมทั้งหลังมันมีล็อกอินอยู่สามารถเข้าไปจัดการได้เลย ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มีอะไรคุยกันที่ข้างล่างนี้เลยสำหรับรสชาติกาแฟทั้งหมดผมชิมมาแล้ว และตอนนี้ผมกำลังรวบรวมตัวกาแฟทั้งหมดเพื่อมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ อ้าว มันไม่มีแล้วนี่หว่า